บริษัทลิสซิ่งกสิกรไทยจำกัด อยากจะมีรถขับ หรือจะรับเงินสดกลับบ้านต้องลิสซิ่งกสิกรไทย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับพวกเราสองคนในรายการมาโชว์แมนรายการที่เปิดโอกาสให้กับคุณทุกคนทุกเพศ
มาโชว์แมน
ทุกวัยทุกอาชีพครับ
ไม่ว่าคุณจะเป็นใครครับขอให้คุณมั่นใจว่าเป็นตัวจริงนะครับและคุณจะได้โชว์ในรายการของเราครับมาโชว์แมน
มาโชว์แมนเราจะพบกับเราสองคนนะครับ กับผมนิก เล่งหงษ์ครับ
และผมครับเทพบุตรเสียงฮาแห่งมาโชว์แมนเฮงๆเชิญยิ้มครับ
เป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับที่เราสองคนเนี่ยจะออกซอกแซกตามหากลุ่มคนหรือบุคคลที่เขาเนี่ยเจ๋งจริงตามแบบฉบับมาโชว์แมนนั่นเองครับ
ครับ ใช่ครับมาออกรายการของเรานะครับคุณต้องไม่ธรรมดาและเจ๋งที่สุดในปัตตภีนี้ครับผม
ครับผมวันนี้คุณเฮง
ทำไมฮะ
วันนี้เนี่ยผมจะพาไปรู้จักกับสุดยอด street art สุดแนว
โอ้สุดยอดเดี๋ยวผมบอกก่อนนะฮะผมนี่เป็นพวกทางนั้นด้วยนะฮะ
คุณทางนั้นเลยใช่ไหมนะ
นี่ผมเสื้อผ้าแบรนด์ไทยทั้งนั้นนะฮะเพราะว่านี่เป็นของพวกออกแบบด้วยคนไทยทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นพี่ตั้มมอฟาก้าอะไรพวกนี้เนี่ยหมวกผมเสื้อผมเนี่ยของเขาทั้งนั้น
ใช่ ถ้าพี่ตั้มมาปากก้านี่คือทางเดียวกันเลยเนี่ย
จริงหรือเปล่า
จริงไม่แน่วันนี้ผมพามาคุณอาจจะรู้จักด้วยก็ได้
แขกรับเชิญอาจจะรู้จัก
ใช่
เดี๋ยวรู้ว่ารู้จักหรือไม่รู้จักต้องไปเจอเขา
นี่ท่านผู้ชมดูจากด้านหลังของเราได้นะ
สวยนะมีแต่ฉากสวยๆกันเลย
เป็นไง อย่างนั้นเดี๋ยวไปพบกับพี่เขาเลยดีกว่าครับ
ไปครับ
และตอนนี้ครับนิกกับเฮงเฮงครับก็อยู่กับพี่แพน
ครับ
October29 แล้วครับสวัสดีครับพี่แพนครับ
สวัสดีครับพี่แพนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
นะ
ผมรู้จัก
ใช่ไหม
แขกรับเชิญคนนี้ผมรู้จักฮะ
เห็นไหมผมบอกแล้วว่าคุณเฮงรู้จักแน่นอน
รู้จักตามงานเขาอยู่ รู้จักนะครับนี่กำลังแรงนะเขากำลังดังถูกต้องแล้วแหละที่ต้องรีบสัมภาษณ์เขา
ใช่ไหม
ถ้าคุณไม่สัมภาษณ์ผมว่าไม่น่าเกินไม่กี่เดือนนี้เขาคิวไม่ว่างเลยนะครับผมบอกไว้ก่อน
โอ้ โหนี่โชคดีมากเลยนะ
โอ้ยสาธุครับขอให้เป็นอย่างนั้น
เขากำลังมาเขากำลังมา
ถ้าดังก็อย่าลืมพวกผมแล้วกันพี่ <laughs> อ่ะ
คุณอยากสงสัยถามอะไรคุณยิงเลยลุย
มา ก่อนอื่นเลยพี่อยากถามว่าไอ้ street art เนี่ยจริงๆแล้วมันเริ่มต้นจากไหนมันมาจากที่ประเทศอะไรพี่
street art ใช่ไหมฮะ ถ้าผม จากที่ศึกษาคร่าวๆอะไรอย่างนี้ก็น่าจะเริ่มจากพวกอเมริกาพวกโซนยุโรปนะฮะ
คือเขาทำยังไงถึงเรียกว่า street art พี่
จริงๆแล้วมันมีหลายหลายแบบนะอย่างเช่นแบบ ศิลปินบางคนอาจจะแบบว่าเบื่อเบื่อไม่อยากทำในแกลเลอรี่
อ๋อ
เพราะบางทีแกลเลอรี่มันเป็นสถานที่ที่แบบมันเข้าถึงคนยากอะไรเงี้ย
อ๋อ
อ่าฮะ
ก็เลยออกมาทำข้างนอกหรืออย่างเช่นกราฟฟิตี้เนี่ยก็อาจจะเป็นเริ่มต้นมาอย่างพวกที่แบบ
ดูไฮ ไปหน่อย
แก๊ง
ครับ
พ่นประกาศแก๊งหรือว่า
อ๋อ
อ๋อ
<coughs> แถวถิ่นของตัวเองอะไรเงี้ย
มันแตกต่างกันไงพี่ไอ้กราฟฟิตี้กับไอ้
เออ
street art เนี่ย
จริงๆแล้วกราฟฟิตี้คือจริงๆมันเหมือนภาพรวมมากกว่าว่า street art เนี่ยมันคืองานศิลปะที่ถูกยกออกมาแสดงในสถานที่เปิด
อืม
อ่ะฮะ
ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามที่เป็นศิลปะแล้วคุณเอาออกมาแสดงข้างนอกเนี่ย
อ่าฮะ
ถูกเหมารวมอยู่แล้วว่าแม่งคือ street art
อ่า
คือศิลปะข้างถนนนั่นเอง
อ๋อ
โอเค
ครับ
อ๋อประมาณนั้น
กราฟฟิตี้คือศิลปะอันหนึ่งที่ถูกเอามาแสดงไว้ข้างนอกเหมือนกันเขาก็เลยนับว่า
อ๋อ
อ๋อ
เนี่ยคือ street art
อ๋อ
อ่าฮะอ๋อคือมันเป็นอย่างนี้นะก็
ใช่
ประมาณนั้น
เผื่อที่คนที่ท่านผู้ชมดูอยู่ไม่เข้าใจนะ
ใช่
แล้วในประเทศไทยของเราอะครับพี่แพนมันมีมานานหรือยังแล้วมันเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
โอ้จริงๆมีมาแบบ10-20 ปีแล้วครับ
อืม
คือมีมานานแล้วเอาง่ายๆอย่างแบบแต่ก่อนสมัยเด็กๆดู MTV ดูอะไรพวกแบบ MV Hip Hop MV อะไรพวกเนี้ยเราก็จะเริ่มเห็นพ
อ่ามันมีพ่น ใช่
วกงานพวกเนี้ยอยู่ใน
อืม
MV อยู่ในนั้นอยู่แล้ว
อืมอืม
มีมานานครับแต่ว่าแล้วยุคสมัยเปลี่ยนเนี่ยมันก็งานพวกนี้ก็อาจจะถูกปรับเปลี่ยนให้ตามกาลเวลามากขึ้น
อืมแต่เพราะว่าตอนนี้เหมือนคนเริ่มหันมาสนใจ street art พวกงานอย่างนี้เยอะขึ้นนะพี่นะ
เริ่มครับเพราะว่า
เออ
คนตอนแรกจะจำแต่กราฟฟิตี้แหละ
เออแล้ว
พอมันเป็นงานที่มันเป็นเอารูปภาพมาไว้ในสถานที่เนี่ยมันก็เหมือนแปลกใหม่สำหรับคน
อืม แบบไหน
ที่มาเห็น
แล้วคนที่ดูเขา บวกหรือลบ
A rocket would need this much power.
ส่วนมากความรู้สึก
แรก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 ๆก็ลบครับ หรือก็ตอนนี้ก็ยังลบอยู่แต่อาจจะมีกลุ่มคนที่เริ่มมองดีขึ้น
อืม อ่า
ผมเห็นว่ามันมีเริ่มมีชิ้นงานเกี่ยวกับเรื่อง street art เนี่ยเริ่มเข้าไปอยู่ใน product หลายๆ product แล้วที่เริ่มขายตามท้องตลาดเนี่ย
ใช่ ถูกต้อง
อย่างเช่น ยกตัวอย่างนะผมไม่ได้ทะลึ่งนะ
เออ
ดูเหล็กอ่ะ ที่เขาจะมีกล่องป่ะ
เออ ถูกอ่านะพี่เสลดทอย
ใช่ป่ะอันนั้นก็จะมีนี่คนนี้เก็บไงผมไม่รู้
ใช่เป็นกล่องเหล็ก เออไว้ผมเก็บแต่กล่องถุงยางก็โยนทิ้งไป
เออเอากับเขานะ
ก็คือแล้วก็จะหลายๆอย่างรวมถึงเสื้อเนี่ยอย่างเสื้อผมเนี่ยก็เป็นงานของพี่ตั้มเสื้อหมวกพวกเนี้ยพวกเป็นศิลปินทั้งนั้นนะที่มาออกแบบ
อืม อืม อื
นะครับเยอะแยะมากมายของพี่เขาก็ไปออกเยอะแยะมากมายร้านตอนนี้พวกร้านแบบนั่งชิวๆกลางคืนเยอะแยะมากมายงานพี่เขาทั้งนั้น
ม เหรอครับ
เออ เยอะแยะเยอะแยะมันก็เป็นความยอมรับดี
แล้วพี่ ถนัดไปทางด้านไหนอ่ะตัวพี่เอง
ถนัดไปทางด้านไหนอะครับ จริงๆผม เรียนทางศิลปะมาแล้วก็จะเป็นคือเรา paint frame อยู่แล้วแหละ
ครับ
อืม
งานก็เลยจะหนักไปทางตอนแรกก็คือเป็น paint
อ่าฮะ
อืม
แต่พอเหมือนแบบว่าพอเริ่มทำงานที่สเกลใหญ่มากขึ้นแล้วก็เหมือนลองเล่นกับเทคนิคนะครับ
อืม
ก็เลยลองเอาสเปรย์เข้ามาช่วยแต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ย งานแบบที่ผมทำเนี่ย จริงๆเขาจะเรียกว่า mural painting นะ
คืออะไรพี่
มันคืออะไรครับ
มันคือจิตรกรรมฝาผนังนะครับถ้ามันแปล
ขยายความ อ๋อ
อ๋อ
ตรงตัวนะ
โอเคโอเคโอเค
อ่า
อืมจิตรกรรมฝาผนัง
ก็คือว่าทำอะไรเกี่ยวกับบนฝาผนังนี่แหละ
ก็
ใช่ไหมเราออกแบบมาเพื่อ
เหมือนจะเป็น เนี่ย mural painting ก็เป็นอีกแขนงหนึ่งของ street art เหมือนกัน อย่างเหมือนคล้ายๆกราฟฟิตี้เนี่ยกราฟฟิตี้มันก็มาจากพวกตัวฟอนต์พวก
เออ
อ่าฮะอ่าฮะ
typography พวกกราฟอะไรพวกเนี้ย
เออต่างๆมารวม
ใช่แต่ว่าพอมันเป็น mural เนี่ยมันก็จะเป็นพวกภาพเขียน
อ่า
อืมเป็นอย่างนั้นไป
และใช่แล้วอยู่ที่เราแล้วล่ะว่าเราจะเล่าเรื่องกับภาพเขียนของเรายังไง
เออ
อ๋อแล้วผมเคยได้ยินว่าถ้าทำแบบว่าถ้าคนนี้วาดหรือว่า paint กราฟฟิตี้ไปแล้ว มีการมาทับงานกันต้องงานต้องเจ๋งกว่าอะไรเงี้ยมันจริงป่ะพี่
จริงๆแล้วมันเหมือนเป็นวัฒนธรรมนะเหมือนเป็นแบบว่า
ของเมืองนอกเขาใช่ไหม
ใช่ใช่จริงๆมันนัยยะของมันก็คือแบบว่า เหมือนเราแข่งกันนะครับ ครับ แต่เราแข่งกันด้วยฝีมือ
อืม เออแข่งงานศิลปะกัน
ใช่อย่างเช่นสมมติว่าผมมาทำไว้อีกคนหนึ่งมาทับเนี่ย
เออ
แล้ว ทำดีกว่าเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย ไม่ได้ไม่ยอมมันว่ะ
เออเราต้องเก่ง
เราก็
อ่าอ่าอ่า
กว่าเออ
ต้องไปฝึกมาแล้วกลับมาเหมือน
อืม
มาทับอีกที
ข่มมันอ่ะเหมือนทับให้เราให้
อ่า
อ๋อ
มันดีกว่ามัน
อ่า
มันก็จะ
อ๋อ
กลับมาทับเราอีกมันก็จะเหมือนกับการสู้กันทางฝีมือ
อ๋อ
อ๋อ
มากกว่า
คือเหมือนเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรวัด กันด้วยศักดิ์ศรีอ่ะ
battle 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 กันเออ
ใช่ ใช่เหมือน battle เหมือนเต้นแข่งกันเหมือนอะไรต่างๆแต่เราสู้กันด้วยฝีมือมากกว่า
เออ แล้วถ้าสมมุติแบบว่าคนที่มาทับ
คือ
งานไม่สวยฮะ
อ่า
มันเป็นไรป่ะพี่คนที่วาดก่อนจะมีสิทธิ์ไปด่าหรือว่าไปว่าได้ไหมหรือว่า
ผมว่าอันนี้มันเป็นแบบ มันเป็น
จิตวิทยานะของคนใช่ไหม
ทาง แล้วแต่วิจารณญาณดีกว่า
อ่าอ่า
เออ
คือแบบถ้าคิดว่าไม่ดีแล้วทำ
อ่าอ่า
ผลมันก็จะถึงตัวเขาเองแหละเขาก็จะ
เออใช่
คนที่มาเห็นก็จะรู้เอ้ยทับทำไมวะไม่เห็นสวยเลย
เออ
แต่ถ้าสมมติว่าคุณมาทับแล้วคุณสวยกว่าไม่มีใครว่าได้ว่า
อ๋อ ใช
มีแต่คนช่มด้วยซ้ำ
ใช่ เออ
ใช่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 
เอออ๋อเป็นอารมณ์นั้น
ใช่
แล้วตอนนี้นี่มีเยอะไหมในกรุงเทพครับถ้าสมมุติว่าเป็นเกี่ยวกับเนี่ยเป็นเกี่ยวกับ
เออเจ๋ง
street art เนี่ยมีเยอะไหม
ศินาร์คนที่เป็นศิลปินแบบเนี้ยพี่
ใช่
เยอะครับผมว่าตอนนี้ดีขึ้นเพราะว่าอย่างที่บอกตอนแรกว่าเริ่มมามีอยู่ใน product เริ่มมามีอะไรเงี้ย
อ่าก็มีคน
อืม
เหมือนประมาณว่า
หันมา นิยมขึ้น
คนไทยเนี่ย พอบอกว่ามันเป็น ศิลปะหรือเป็นตัว artist เนี่ย
อืม
คนเราจะจำแบบ ศิลปะไทยหรือว่าอะไรแบบเนี้ย
อ่า
ศิลปะแบบเนี้ย ในบ้านเราเนี่ยยังไม่ค่อยยอมรับเท่าไหร่
อืม
ทีนี้เนี่ย อาจจะด้วย แบรนด์หรือด้วยทางหอศิลป์ทาง หลายๆฝ่ายที่แบบ
ครับ
ครับ
เริ่มเข้ามา support ศิลปินนะตรงเนี้ย
สนับสนุน
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็ทำให้ศิลปินเนี้ยรู้สึกว่าเฮ้ยกูมีคุณค่ามากขึ้นอ่ะยกระดับงานตรงเนี้ย
อืม
ให้มากขึ้นพอแบรนด์เข้ามาจับไปทำบ้างอะไรเงี้ยก็เหมือนกับเป็นการโปรโมท งานว่างานสไตล์เนี้ย
อืม
มันมีอยู่นะแล้วมันไม่ใช่เป็นงานที่ทำเล่นๆแค่แบบคุณมาพ่นบ้านจริงๆแล้วมันเจ๋งกว่านั้น
อืมเออ
คนที่พอเริ่มมาเห็นในกลุ่มใหม่ๆก็จะเริ่มถูกยอมรับมากขึ้นงานในบ้านเราก็เลยถูกยอมรับมากขึ้นโดยกลุ่มคนที่แบบพอเริ่มมาศึกษาจริงๆเนี่ย
อืมก็เริ่มรู้
ว่างาน ใช่เพราะว่าเหมือนกับเราติดภาพว่าเนี่ย ต้องไปพ่นหน้าบ้านเขาพ่นกำแพงบ้านเขาก่อ
อืม สร้างความเดือดร้อนวะเนี่ย
ใช่สร้างความเดือดร้อนแต่จริงๆแล้วเนี่ยงานพวกนี้
อ่า
มันก็ทำ แบบของที่มีประโยชน์ได้
อืม
อืม
มันอยู่ที่ถูกที่ถูกเวลาด้วย
คือว่า มันไม่ได้คือความตั้งใจของคนทำอ่ะมันไม่ได้ทำเพื่อความก่อกวนอ่ะไม่ใช่เป็นแบบเด็กวัยรุ่นที่แบบไปทำอะไรที่ไม่คิดแต่จริงๆแล้วมันเป็นศิลปะที่เขาตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นการโชว์มากกว่า
เออ โอ้ อย่างที่พี่เขาบอกไงอยู่ที่เจตนาไง
แต่ ใช่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ตัวผู้ทำด้วย
ใช่
เออ
ถ้าสมมติว่าเราทำในสถานที่ที่ ไม่ได้รบกวนใครมาก
อืม
เออ
แล้วเราตั้งใจทำกับงานนั้นจริงๆเนี่ย
อืม
พอคนมาเห็นเนี่ยเฮ้ยสวยว่ะ
อืม
แต่ถ้าเราแบบอารมณ์แบบ เดินผ่านพ่นสักหน่อยวะ
เอออันนั้นมันก็เออเลอะเทอะ
อะไรเงี้ยเนี่ย คือมันไม่สวยแล้วมันยังสกปรกเนี่ย
อืม
คนมันก็จะจำภาพลบมันอยู่ที่ว่าตัวผู้ทำด้วยว่าเขาเสนอรูปแบบของเขายังไง
อืม อืมแล้วคนไปเลือกที่จะจำภาพลบซะด้วยดิ
คือ ใช่
ใช่ใช่เพราะว่าเยอะลบ
ใช่ไหมเออ
แบบแย่มันมีเยอะกว่า
เยอะกว่า
อ่า
ใช่
สวยๆแล้วมันมีอยู่แต่ว่าตอนนี้เชื่อตั้งแต่ผมมาศึกษาติดนานนะคือขับรถไปไหนอ่ะมันกลายเป็นเราเห็นแต่ศิลปะตลอดเวลาอยู่รอบข้างเราตลอดเวลานะเฮ้ยคนนี้งาน
คือมันมีอยู่กับเราอยู่แล้วแหละ
เออคนนี้งานพี่แพนนี่หว่าคนนั้นออกโทเบอร์คนนั้นงานคนนู้นคนนี้คือรู้จักหมดเลยพี่อเล็กเฟสอะไรอย่างเงี้ยเลยกลายเป็นศิลปะมันอยู่รอบตัวเราจริงๆนะแล้วมันก็ไม่ได้เดือดร้อนแล้วมันทำให้ มันเจริญหูเจริญตาด้วยซ้ำอ่ะ
แล้วผมว่าวันนี้นะได้คุยกับพี่แพนเนี่ยได้เห็นถึงมุมมองที่เป็นแบบ
เออ
street art จริงๆคือว่าอยากจะให้เขาเรียกว่าอะไรท่านผู้ชมหลายๆคนที่
ใช่ ผู้ใหญ่อ่ะส่วนมากผู้ปกครองนะ
ใช่ผู้ปกครองหรือว่าเป็น คนที่ไม่มองแล้วแบบรู้สึกไม่ชอบอ่ะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณมาฟังพี่แพนพูดเนี่ยผมว่าเชื่อว่ามันมีอะไรดีๆเยอะนะ
แง่ลบทางนี้เออ เคลียร์เคลียร์จบจบ
เออไม่แน่กำแพงบ้านคุณอาจจะติดต่อพี่แพนไปทำก็ได้
ใช่ผมจะบอกว่าตอนนี้นะครับมีคนแบบว่าอยากมีบ้านแล้วก็ต้องแบบทำห้องตัวเองเป็น paint เป็นพวกฝีมือพวกศิลปินแบบพวกพี่เขาเยอะนะตอนเนี้ย
เยอะนะ
ในเมืองนอกครับ พวกศิลปินเมืองนอกอ่ะเขาประมูลกำแพงบ้านขายกันเลยนะ
เอ้าประมูลเลยเหรอ
โอ้โห
ใช่ใช่อย่างแบบแบงซี่อย่างอะไรพวกเนี้ยครับคือแบบ
เออ
สมมุติว่า ตื่นขึ้นมาเฮ้ยงานศิลปินคนเนี้ยมาอยู่บ้านคุณ
อืม
พวกที่แบบนักสะสมศิลปะบางทีเขามาขอตัดกำแพงบ้านเก็บเลยนะ
โอ้
โอ้
เฮ้ยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆในเมืองนอกเพราะเขาว่าเขาให้การยอมรับว่าเนี่ยคือ
โห
artist
นี
มันคืองานฝีมืออ่ะ
่
ใช่
เจ๋งเจ๋ง
คือคนเมืองนอกเขาดีอย่างหนึ่งตรงนี้ว่าถ้าเป็นงานฝีมือเขาเต็มที่
ครับเขาดูที
ใช่ไหมครับ
ยอมรับเขายอมรับ
่ content ดูที่แบบ ความตั้งใจดูความหมายของภาพ
อืม
เขาไม่ได้มองว่าแบบเอ้ยมันสกปรกว่ะบางทีเขามองเข้าไปลึกกว่านั้นแล้วเขาเปิดกว้างเปิดใจรับ
อือฮึ
อืม
นี่แหละนี่แหละตรงนี้แหละนะ
หลังจากนั้นก็เร็วๆนี้บ้านห้องผมอาจจะเป็นที่เขา paint นะฮะ
ไม่ใช่บ้านคุณอย่างเดียวหรอก
<laughs> ผมว่าเอากันอ่ะโอเค
เอาละ เราก็พูดกันมาเยอะแล้วเกี่ยวกับเรื่อง street art
พอสังเกตศิริราชคราวนี้เราช่วงหน้าว่าไงเราจะเจาะลึกพี่เขาใช่ไหม
นะ เจาะลึกเลยพี่แพน October29 เนี่ยคือมายังไงอะไรยังไงเดี๋ยวไปเจอกันเบรกหน้าครับผม
เออ ครับผม ได้
รู้เรื่องรถกับลิสซิ่งกสิกรไทย
ตลาดรถยนต์มอเตอร์ไซค์ขนาดใหญ่นะครับหรือเราเรียกกันว่าบิ๊กไบค์ ตลาด บิ๊กไบค์เนี่ยต้องยอมรับว่าเป็นตลาดที่เติบโตในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับ จริงๆตลาดบิ๊กไบค์ในบ้านเราเนี่ยต้องถือว่ามีมานานแล้วนะครับแต่ในอดีตเองเนี่ยถือว่าเป็นทางเลือกสำหรับคนที่มีฐานะ แต่ในปัจจุบันเองเนี่ยผู้ผลิตมอเตอร์ไซค์ขนาดใหญ่เนี่ยเริ่มมีทางเลือกให้ลูกค้ามากขึ้นนั่นหมายความว่าราคาของรถบิ๊กไบค์เนี่ยก็มีหลายทางเลือกมีรุ่นที่เล็กลงนะครับแต่ก็ยังคงระดับ CC ของความเป็นบิ๊กไบค์อยู่ซึ่งนั่นหมายถึงว่าลูกค้าเนี่ยมีทางเลือกมากขึ้นเนี่ยก็ย่อมทำให้การขยายตัวของตลาดกลุ่มนี้เนี่ยสูงขึ้นเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยผมเชื่อว่าในตลาดนี้เนี่ยก็ยังเป็นตลาดที่สดใสอยู่นะครับแล้วก็ สามารถที่จะเติบโตได้ในอนาคตนะครับ รวมกระทั่งไปถึงลูกค้าเองเนี่ยมีทางเลือกมากขึ้นนะครับ ไม่อยากจะใช้คำว่าหยุดชะงักชะลอตัวนะครับผมเชื่อว่าในระดับหนึ่งเนี่ยเมื่อตลาดนี้เติบโตไปเนี่ยกลุ่มลูกค้าจะชัดเจนมากขึ้น หมายถึงว่าลูกค้าที่มีความสนใจในช่วงเริ่มต้นเข้ามาในตลาดบิ๊กไบค์เนี่ย อาจจะค้นพบว่าตลาดนี้รถมอเตอร์ไซค์แบบนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่พาหนะของตัวเองนะครับที่ตัวเองเนี่ยต้องการ เมื่อนั้นเนี่ยลูกค้าเองเนี่ยจะมีความชัดเจนมากขึ้นกลุ่มที่เริ่มสนใจอาจจะขาดความสนใจไปแล้วก็ออกจากตลาดไป แต่ลูกค้าใหม่หน้าใหม่ที่เข้ามาสัมผัสเนี่ยแล้วถือว่าเป็นตลาดที่ตัวเองเนี่ยชอบนะครับก็จะอยู่กับตลาดนี้ไปอย่างต่อเนื่อง ยังถือว่าตลาดนี้ยังสามารถที่จะเติบโตได้ผมคิดว่าไม่น่ามีอุปสรรคนะครับแล้วก็อัตราการเติบโตเนี่ยยังถือว่าค่อนข้างดีนะครับในอีกหลายปีข้างหน้าครับ
ตั้งแต่เด็กแบบจบม.3 เนี่ยผมไม่ยอมเรียนม.4
ครับ
ผมมาอยากเรียนช่างศิลป์
อืม
อะไรเงี้ยที่บ้านก็แบบเอ้ยทำอะไรกิน